วันนี้เราจะเรียนการขึ้นโครงกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวฟอร์จะเริ่มสอนเลยกันแล้วกันเนาะ ใครมีปากกา มีดินสอนะคะ เตรียมเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มขึ้นโครงกันเลยเนาะ เมื่อกี้มันเขียนไม่ได้นะคะ วันตอนนี้น่าจะเขียนได้ละ ขึ้นโครงขนตานะคะ ให้ต่อง่าย อ่ะ ได้แล้วนะคะ ต่อง่ายและเร็วนะคะ อ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ใครเข้ามาแล้วนะคะ เตรียมปากกาดินสอให้พร้อมแล้วเดี๋ยวในวันนี้นะคะ เดี๋ยวฟอร์จะขึ้นหุ่นให้กับทุกคนนะคะ อ่ะ มาดูกัน ขึ้นไปเร็วๆเลยก็แล้วกันนะคะ นี่เป็นเทคนิคของฟอร์ดนะคะ วิธีนี้จะทำให้ต่อแล้วเนี่ย มันไม่ติดกัน ไม่ติดกันนะคะ มีโอกาสติดกันน้อยนะคะ น้อยแล้วกันนะ มีโอกาสติดกันน้อย แล้วก็สวยนะคะ สวยแล้วก็สามนี่ก็คือเร็วนะ วิธีนี้นะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ จุดที่หนึ่งนะคะ ใครมีปากกาดินสอเอาขึ้นมาจดเลยนะคะ เดี๋ยวฟอร์จะลงบนหุ่นให้ทุกคนดูนะคะ อ่ะ จุดที่หนึ่งนะคะ คือตรงกลาง ตรงนี้หนึ่งจะเป็นจุดที่หนึ่งที่ฟอร์จะวางขนตาลงไปนะคะ ในการขึ้นโครงเนาะ ก่อนที่เราจะต่อให้มันเป็นรูปสวยงามเนี่ย เราต้องรู้ก่อนนะคะ ว่าเราจะวางตรงไหนให้มันสวยนะคะ ให้มันเป็นระบบอะถ้ามันเป็นระบบปุ๊บเนี่ย เราจะต่อขนตาได้เร็วนะคะ แล้วก็เรารู้ว่าเราจะใส่ตรงไหนต่อนะคะ แล้วมันเลยทำให้มันไม่ติดกันนะคะ ใครที่ทำสองข้างพร้อมกันนะ สองข้างพร้อมกันนะคะ ถ้าสองข้างพร้อมกัน จุดที่หนึ่งใส่ตรงนี้นะคะ ข้างซ้าย จุดที่หนึ่งก็ต้องใส่ตรงนี้ ใช่ป่ะ สำหรับใครที่วางสองข้างพร้อมกันนะคะ จุดที่หนึ่งของข้างขวาใส่ทางไหนก็ใส่ข้างซ้ายเหมือนกันนะคะ แต่ฟอร์ดนะคะ ส่วนตัวฟอร์ดชอบชอบทำทีละข้าง ทีละข้าง เป็นส่วนตัวนะคะ ทุกคน ใครชอบทำสองข้างก็ทำสองข้างได้เลยนะคะ อ่ะ จุดที่สองนะคะฟอร์ดจะวางหัวตา สอง อ่ะ สามฟอร์ดจะใส่หางตานะคะ สาม และสี่ฟอร์ดจะวางตรงนี้ สี่ก็ตรงกลางตรงนี้นะคะ สี่ แล้วก็ห้า อ่ะ ห้า เดี๋ยวมาดูจุดที่หกนะคะ เดี๋ยวขอฟอร์ดเขาเปลี่ยนสีปากกา ทุกคนจะได้เห็นกันชัดๆเนาะ จุดที่ห้าไปแล้วนะคะ จุดที่หกฟอร์ดก็จะมาแซมตรงนี้นะคะ หก อ่ะ เจ็ด เห็นนะ อันนี้นะ เดี๋ยวดูก่อนนะ เจ็ด แล้วก็แปด แปดฟอร์ดก็ใส่ตรงนี้ แปด เก้า อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ พออย่างนี้ปุ๊บ ฟอร์ดก็จะกลับมาที่โซนที่หนึ่งใหม่ละนะคะนะ เปลี่ยนสีก่อน ฟอร์ดก็จะกลับมาใหม่นะคะ กลับมาตรงนี้ใหม่ อ่ะ แปด เก้า แล้วนะ ตรงนี้ก็สิบ แล้วก็ไปตรงนี้ สิบเอ็ด เห็นไหมคะ ไปตรงนี้อีก สิบสอง สิบสาม ตรงนี้ เห็นไหมคะ สิบสาม เนี่ย พอเป็นอย่างเงี้ย ฟอร์ดก็ไล่มาเรื่อยๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวฟอร์ดทำให้ดู ก็ไล่มาเรื่อยๆ ทำแบบนี้มันจะทำให้ขนตาที่เราต่อเนี่ย มันไม่ติดกันทุกคน เนี่ย ฟอร์ดก็กลับมาตรงนี้อีก คือมันแห้ง คือกาวมันได้แห้งก่อนที่เราจะวางนะคะ ทุกคน กาวมันได้แห้งก่อนที่เราจะวางตรงนี้ พอวางแบบนี้มันเลยทำให้ขนตาไม่ติดกันนะ สิบสาม แล้วตรงนี้สิบสี่อ่ะ ขอใส่สิบสี่ ตรงนี้อีก อ่ะ สิบห้า สิบห้า แล้วตรงไหนอีก สิบหก ก็มาใส่ตรงนี้ แล้วไงอีกสิบเจ็ดแบบนี้เลยนะคะฟอร์ดจะไล่อย่างนี้แล้วฟอร์ดก็กลับมาวนใหม่วนโซนนี้ใหม่วนโซนนี้แล้วก็มาวนโซนนี้ แล้วหลังจากนั้นฟอร์ดจะเริ่มค่อยๆทยอยใส่ละว่ามันเหลือช่องใส่ตรงไหนบ้างใครทำสองข้างพร้อมกันก็เหมือนกันเลยจุดที่หนึ่งใส่ตรงไหนข้างซ้ายใส่ตรงไหนข้างขวาก็ใส่ตรงนั้นเหมือนทำสองข้างพร้อมกันเนาะ อันเนี้ยสมมุติแบบว่าลูกค้าคนไหนแบบใครนะคะที่ขี้เกียจทำทีละข้างนะคะใครที่ชอบทำทีละข้างเนี่ยมันจะได้อารมณ์แบบว่าโอ้ทำข้างนี้เสร็จแล้วนะคะข้างนี้เหมือนได้ทำใหม่อารมณ์แบบว่ามันไม่เสร็จสักทีอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เสร็จทำไมมันไม่เสร็จสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทำสองข้างก็ได้ทำสองข้างก็ลูกค้าลืมตามาก็สวยพร้อมกันนะคะแต่ว่าฟอไม่ค่อยชอบวิธีนี้เท่าไหร่เพราะว่าฟอชอบทำแบบทีละข้างให้มันเสร็จๆไปอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ข้อดีของการทำสองข้างข้อดีมันมีข้อดีนะคะ ข้อดีของการทำสองข้างทำสองข้างพร้อมกันนะ อ่ะทำสองข้างพร้อมกันนะคะมันจะได้ปริมาณขนตาที่เท่ากันอ่าเท่าเท่ากัน สองมันก็น่าจะทนทนเท่าเท่ากันนะคะทุกคนทนเท่าเท่ากัน ใครที่แบบชอบทำข้างขวาอะไรเงี้ยแบบชอบมากอันเนี้ย I love I love ชอบทำข้างขวานะคะข้างซ้ายเนี่ยจะทำแบบมันจะหลุดเร็วจะหลุดเร็วกว่านิดนึงนะคะเพราะว่าคนที่ชอบทำข้างขวาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบคนที่ถนัดขวาถนัดนะ ก็ลองปรับใช้กันดูนะคะทุกคนเดี๋ยวฟอร์จะขึ้นหุ่นให้ดูเนาะวันนี้เราจะเริ่มเรียนกันแบบจัดเต็มเลยนะคะทุกคนไม่ดูเฉยๆนะ ถ้าดูเฉยๆนี้ฟอร์ดว่ามันจะไม่ค่อยได้อะไรนะคะในคอร์สนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนฟอร์ดเริ่มเขียนไปแล้วนะคะ ใครมีหัวหุ่นอยู่ในมือนะคะทุกคนวันนี้นะคะเราจะต้องได้รับการต่อขนตาที่ถูกต้องนะคะอ่ะมาเลยนะคะฟอร์ดรู้สึกตื่นเต้นมาก จุดที่หนึ่งในการวางนะคะถ้าเราอยากให้มันขึ้นโครงเดี๋ยวฟอร์ดจะขึ้นโครงให้ดูเลยเนาะว่าตอนเราต่อให้ลูกค้าจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงตอนต่อให้ลูกค้าขนตามันไม่ได้สวยอย่างนี้ใช่ปะขนตาลูกค้ามันจะเป็นไปนู่นไปนี่ไปนู่นไปนี่ไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ พอขนตาไปอย่างนั้นอ่ะเราก็เลยต้องเกิดการจัดทิศทางขึ้นมาจัดทรงใหม่ให้กับขนตาของเขานะคะว่าเราจะวางตรงไหนอันนี้เป็นแค่การขึ้นโครงเล็กๆน้อยๆเลยนะคะถามนักเรียนในคอร์สได้เลยนะคะมาทุกคนจุดที่หนึ่งฟอร์ดเขียนไว้แล้วนะว่าฟอร์ดจะใส่ตรงนี้ดูนะดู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 ไม่ต้องดูหน้าฟอร์ดแล้วนะคะทุกคนขอให้ทุกคนโฟกัสที่ขนตาเนาะใครไม่มีหัวหุ่นไปเอาหัวหุ่นมาเลยนะคะ อ่ะ จุดที่หนึ่งตรงนี้ใช่ป่ะ จุดที่สองฟอร์ดจะใส่หัวตาเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะว่ามันจะขึ้นโครงยังไงนะคะว่าทำไมเราถึงทำให้วิธีนี้ทำให้มันต่อเร็วขึ้น ฟอร์ดมองไม่ค่อยเห็นนะคะทุกคนฟอร์ดต่อค่อนข้างยากนิดนึง อ่า กาวนี้ก็แห้งช้ามากนะคะเพราะใช้กาวแห้งช้านะคะ ในคลิปนี้ อ่ะสอง อ่ะ ใช้กาวที่มันเหมาะกับการทำงานของตัวเองนะคะทุกคน อันนี้ฟอร์ดทำให้ดูเฉยๆเนาะวันนี้ฟอร์ดจะขึ้นโครงให้ทุกคนดูเฉยๆนะคะดูบนหัวหุ่นเลยนะ อ่ะ จุดที่สามนะคะ อ่ะจุดที่สาม อ่ะ เห็นไหมเดี๋ยวดูโครงมันนะคะพอเราขึ้นโครงมาได้แล้วมันก็จะง่ายละพอขออนุญาตเปิดเพลงนะคะทุกคนมันจะเป็นบรรยากาศชิวๆละ จะไม่มีอะไรมากมายละโอเคนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนชิวๆนะคะตอนนี้ <laughs> กว่าจะไลฟ์ได้นะคะก็รู้สึกเป็นกังวลมากนะคะ อ่ะจุดที่ สามไปละจุดที่สี่ฟอก็จะใส่ตรงกลางระหว่างตรงนี้นะคะทำไมเราต้องขึ้นโครงเนี่ยถ้าใครที่ต่อแล้วยังแบบว่ามันยังช้าอยู่นะคะทุกคนอันนี้ฟอต่อให้ดูแบบช้าๆนะถ้าเราต่อให้ลูกค้าจริงแล้วเราเริ่มชำนาญกับวิธีแบบเนี้ยมันจะทำให้เป็นระบบแล้วงานเราจะสะอาดมากเลยค่ะทุกคน เห็นนะ สี่ ห้า เดี๋ยวดูนะมันจะเป็นโครงยังไงนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ใช้สองมือนะทุกคนนะตอนฝึกนะ ใครมีหัวหุ่นเอามาฝึกพร้อมกันได้เลยนะคะ อ่ะเห็นไหมทุกคนเริ่มเห็นมันเป็นโครงสร้างขึ้นมาหรือยังคะว่ามันเป็นโครงเห็นไหม โครงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมมันเริ่มขึ้นมาเป็นล็อกให้เราละแล้วเดี๋ยวนะคะขอจะมาเติมตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้เห็นไหมช่วงกาวที่เราได้ใส่ไปแล้วนะคะมันได้แห้งไปแล้วเห็นไหม ถ้าเราใส่ติดติดติดกันอะมันจะทำให้กาวเราไม่แห้งนะทุกคน อ่ะ ดูนะคะ ทุกคนพยายามใช้สองมือนะคะฟอร์ดมองไม่ค่อยเห็นเนาะในกล้องและกล้องมันบังอยู่นะคะ อ่าจัด direction เห็นไหม ตอนต่อขนตาพวกนี้มันเป็นงานชิวๆนะคะฟอร์ดชอบมากนะคะเนี่ยตรงเนี้ยมันก็กำลังแห้งใช่ไหมคะเราก็มาต่อตรงนี้ให้ตรงนี้ได้แห้งเห็นไหมคะเพื่อเป็นการไม่ไม่ไปรบกวนมัน อ่ะ ตอนที่เราต่อให้ลูกค้ามันเลยจะไม่ติดกันนะคะ เนี่ยช่วงหางตาเนี่ยใครมีปัญหาช่วงนี้เนาะ โอ้โหกล้องสั่นมากนะคะให้เอานิ้วก้อยทุกคนนี่เป็นเทคนิคเลยนะคะให้เอานิ้วก้อยเนี่ยวางอ่าข้างๆแก้มลูกค้านะคะ ข้างๆแก้มลูกค้าเนี่ยเราก็วาง ถ้าใครมีปัญหาเนาะ แต่ว่าฟอร์ดมองไม่ค่อยเห็นนะคะทุกคนปกติฟอร์ดจะเอามือวางไว้ตรงนี้นิดนึงนะแต่ฟอร์ดมองไม่ค่อยเห็น เนี่ย มันต้องมี direction ด้วยนะคะทุกคนไม่ใช่วางวางตรงไหนก็ได้ทุกคนต้องรู้เรื่อง direction ด้วยนะคะ direction ก็คือทิศทางในการวางที่เราจะปรับทรงตาให้กับลูกค้าเราแล้วก็ใส่ตรงนี้ต่อใช่ไหมอ่ะ ใส่ไปเรื่อยๆใส่แล้วนะ ไม่มีอะไรยากเลยนะคะมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากถ้าเรารู้ว่าเราต้องต่อตรงไหนแต่ว่าบางทีเราพื้นฐานเราอาจจะไม่แน่นนะคะมันก็เลยทำให้ เราคิดว่ามันยากต่อแล้วมันเลยนานเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะ ห้ามใช้มือเดียวนะคะทุกคนใช้สองมือนะฟอร์ดมองไม่เห็นเฉยๆนะฟอร์ดถึงใช้มือเดียวนะคะ กล้องมันบังนะ เนี่ยเห็นไหมพอใส่ตรงนี้เสร็จเราก็มาใส่ช่วงตรงกลางตรงนี้ต่อใช่ไหม วางนะทุกคนนะคะวันนี้นะคะฟอร์ดจะบอกเทคนิคเลยนะว่าถ้าอยากต่อขนตาให้ลูกค้าติดนะคะต้องวางให้นาบ อย่าให้โคนมันยกเด็ดขาดนะช่วงโคนตรงเนี้ยห้ามยกหรือกระดิกเลยนะห้ามยกถ้ายกปุ๊บนะคะไม่ทนเลยนะคะทุกคนไม่ทนเลยนะ ทุกคนตั้งใจดูอยู่ไหมคะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันเริ่มขึ้นมาเป็นทรงละทุกคนเริ่มเห็นเป็นทรงหรือยังคะหลังจากนั้นก็กลับมาใหม่ตรงนี้อ่ะเราจะใส่ให้ดูวันนี้เรายาวกันไปเลยนะคะเห็นไหมคะพอมันเริ่มเป็นโครงสร้างมาให้เราแล้วเนี่ยเราก็จะต่อขนตาง่ายนะคะทุกคน ชิวๆนะคะวันนี้ชิวๆยาวไป พยายามต่อแล้วแตะ แล้วนาบนะคะวางให้มันแบบให้มันขนานกันเหมือนเราใส่หมวกนะคะ ลองจินตนาการภาพแบบถ้าอยากต่อให้ติดทนอะเหมือนกับเราแบบใส่หมวกให้หัวตัวเองอะทุกคนมันต้องใส่แล้วพอดีหัวใช่ปะ มันจะอารมณ์แบบนั้นเลยนะคะอย่าให้โคนมันยกเด็ดขาดถ้าโคนมันยกอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ทนเลยนะ หลายคนที่แบบยังติดปัญหาเรื่องต่อแล้วยังไม่ทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าบางทีเราแบบมือสั่นอะไรเงี้ย ถ้ามือสั่นนะคะบางทีเราไม่ได้ลงไม่ค่อยมีลูกค้าสำหรับใครไม่มีลูกค้าเนาะ ใครไม่ค่อยมีลูกค้านะคะฝึกบนหัวหุ่นนะทุกคนนะมันมีประโยชน์มากนะคะหัวหุ่นเนี่ย มันไม่เหมือนคนจริงก็จริงแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้ฝึกฝึกก่อนที่เราจะลงคนจริงอะค่ะ ต่อยากมากนะคะทุกคนกล้องมันบังนะคะคนมองไม่เห็น ทุกคนต้องทำให้ดีกว่าฟอร์ดนะ อ่ะเห็นไหม เห็นชัดไหม อ่ะพอมาตรงนี้เสร็จฟอร์ดก็มาตรงนี้ต่อตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ไหมคะช่วงไหนที่มันยังมีแบบช่องว่างพยายามเว้นอย่าไม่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 ไปใส่พยายามใส่แต่ตรงเนี้ยเห็นไหมไม่พยายามไปใส่แต่ตรงเนี้ยพยายามเว้นช่วงช่วงมันตรงเนี้ยให้กาวเขาได้แห้งอ่ะ เราเห็นช่วงไหนว่างๆอ่ะ เราก็ใส่ เนี่ย อืมเห็นไหมคะ มันไม่ได้มีอะไรยากเลยนะคะ ทำงานให้เป็นระบบมันก็จะเร็วไปทำสองข้างนะทุกคนนะใช้สองข้างนะแต่วันนี้ฟอร์ดมองไม่เห็นจริงๆนะคะ อย่าต่อให้ลูกค้าข้างเดียวนะแยกขนตาทุกอันนะอย่าให้ติดกันเลยนะ เนี่ยเห็นไหม มันก็จะเป็นโครงสร้างมาให้เราละที่เหลือเราก็แค่ใส่ ใส่ให้มันเป็นระบบอะค่ะเรารู้แล้วว่าเราจะใส่ตรงไหนอะ เนี่ย พอนี้ละ ตรงนี้ว่างอะใส่ตรงนี้ งานเราจะออกมาเรียบร้อยแล้วก็มีระเบียบมากงานจะสะอาดอะทุกคน งานจะสะอาดมากแล้วลูกค้าชอบนะคะที่ขนตาเขาเรียงสวยเป็นรูปทรงอะ อ่าเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมไม่ยากเลยนะทุกคนเห็นไหมคะ ตรงเนี้ยใส่ตรงไหนต่ออ่ะเสร็จแล้วตรงนี้อ่ะตรงนี้ว่างๆเห็นไหมอู้ยังโล่งๆอยู่เลยเอาใส่ตรงนี้ต่อ บนขนตาจริงลูกค้าก็เหมือนกันนะคะแต่ว่าบนขนตาจริงเนี่ยเราจะมีการทิศทางเข้ามาเกี่ยวด้วยมีการแบบ ทิศทางขนตาเข้ามาเกี่ยวด้วย เห็นไหมเห็นไหมมันก็จะเป็นใบพัดอย่างนี้เลยนะคะถ้าเราเรียงมาได้ เห็นไหมคะ การต่อขนตาไม่ใช่คือการต่อตามขนตาจริงลูกค้านะทุกคนนะมันต้องรู้วิธีการวางรู้ทิศทางที่ถูกต้องในการวางเพื่อจะปรับทรงตาให้กับลูกค้าคนนั้นๆนะคะ ไม่งั้นมันจะมีทรง cat eye ทรง dolly eye ทรงอะไรพวกนี้มาทำไมใช่ไหม วันนี้เป็นแค่โครงนะคะทุกคนแค่ขึ้นโครงให้ดูเนาะเนี่ยเห็นไหม ใช้มือมือแตะอย่างนี้นิดนึงก็ได้นะเห็นไหมใช้นิ้วก้อยแตะตรงนี้เขาเบาๆนะคะถ้าใครว่ามันยากช่วงหัวตาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแตะที่แก้มเขาเบาๆนิดนึงก็ได้ แต่ไม่แบบไม่ไม่เอาลงไปแบบเนี่ยเนี่ย ทำเบาๆ เห็นไหมคะ ไม่มีอะไรยากเลยทุกคน เนี่ยใส่ตรงนี้เสร็จอะมาตรงนี้ต่ออู้ตรงนี้ฝัดฝัดแบบฝัดต่อไม่ได้อะกล้องฝัดบังมากเลยนะคะ ตรงนี้ฝัดต่อไม่ได้นะขอข้ามไปแล้วกันเนาะใครที่มีหุ่นนะคะฝึกได้เลยเนาะจะได้รู้นะคะมันง่ายมากไม่ได้มีเรื่องยากเลยพอเราขึ้นโครงเสร็จนะคะก็จบเลยทุกคนก็ใช้ได้ตลอดเลยนะคะในการขึ้นโครงเนี่ย เนี่ยเห็นไหม อืม ทำให้มันห่างกันแล้วกลับมานี่มานี่มานี่มากลางเห็นไหมคะ พอเป็นระบบปุ๊บก็ง่าย เห็นไหม มันก็จะเป็นโครงให้เราละตอนนี้นะคะไม่มีอะไรยากละตรงไหนที่มันเหลือโล่งๆเลยแล้วก็ใส่ตรงกลางเห็นไหมตรงกลางช่วงตรงกลางให้มันเต็มอ่ะมันไม่ได้มีอะไรยากแล้วนะคะตรงนี้เนาะต่อเลยทุกคนเนี่ยง่ายๆแล้วทุกคนได้คอนเซ็ปต์ไปแล้วนะคะเหลือที่ว่าทุกคนเนี่ยจะเอาไปประยุกต์ยังไงเนาะฟอร์ดให้แบบเต็มที่ไปแล้วนะเนี่ยเหลือว่าเราจะเอาไปประยุกต์ยังไงในการทำงานจริงนะคะ เพราะปกติตอนทำงานจริงผมก็ทำอย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหมไม่ยากเลย ไม่มีอะไรยากเลยนะคะ เห็นไหมไม่มีอะไรยากทุกคน ก็วางใส่ให้มันเต็มนะคะ ที่เหลือก็หน้าที่เรานะคะ ใส่ใส่ไปเรื่อยๆ ช่างต่อขนตาเนาะฟังเพลงชิวๆไป พยายามนะคะ ต่อขนตาเนาะฟอร์ดจะบอกให้เนาะตั้งแต่ฟอร์ดอยู่ในอาชีพนี้มาเนาะ ถ้าเราไม่รีบอะ งานจะสวยนะคะ แล้วก็จะติดทน แต่ว่าถ้าเรารีบแล้วเราหลุดแบบว่าจุ่มกาวไม่ดีไปปุ๊บ จุ่มกาวได้น้อยไปปุ๊บนะคะ หลุด หลุดไปปุ๊บนะคะ มันก็จะไม่ทนละ ถ้าเราแบบหลุดสมาธิตรงนั้นไปนะคะ พยายามชิวๆนะคะ อาชีพนี้เป็นแบบ ก็เป็นงานแบบชิวๆอ่ะทุกคน แต่ก็ระวังเรื่องหลังเรานิดนึงนะคะ นั่งนานปวดหลังนะคะ เนี่ยเห็นไหม ขึ้นโครง ไม่ยากเลยนะคะ แค่รู้ตรงนี้นิดเดียวนะคะ มันไม่มีเรื่องยากเลย ทุกคนก็แค่ใส่มันให้เต็มนะคะ ใช้สองอันนะ ใช้ tweezer เออใช้ครีมนะคะ แหวก เนี่ย นับหนึ่ง สอง สาม แล้วปล่อยนะคะ เห็นไหม อ่ะ เอามาอีก ไม่ใช่แบบ โอ้โห กาวฟอร์ดแห้งเร็วมาก กาวฉันแบบ ไม่ได้ ทุกคนคะ ต้องฝึก ต้องฝึกวางนะ ตอนต่อขนตาให้ลูกค้าจริงมันไม่ใช่แบบ มันไม่เหมือนบนหุ่นนะคะ อ่ะ เราต้องแบบค่อยๆวาง วางให้นาบนะ เดี๋ยวดูนะ ดูฟอร์ดวางใหม่นะคะ เนี่ยจะทำให้มันติดทน วาง แตะ นับหนึ่ง สอง สาม แล้วปล่อยแล้วจับทิศทาง อ่ะ เห็นไหม แต่การจุ่มกาวสัมพันธ์กันหมดนะคะ ในการต่อขนตาเนาะ เป็นช่างต่อขนตาทุกอย่างสัมพันธ์กันหมด เห็นไหมคะ มันจะขึ้นเป็นโครงให้เราอ่ะ เห็นไหม เดี๋ยวก่อน อ่ะ เอียงให้ดูนิดนึง เห็นไหม มันเป็นทรงให้เราแล้วตอนนี้หน้าที่ของเราก็คือใส่ให้มันเต็มเท่านั้นเองนะคะ ไม่มีเรื่องยาก ไม่มีเรื่องอะไรยากเลยนะคะ แต่ฟอร์ดมองไม่ค่อยเห็นนะคะทุกคน เนี่ย ครีม หนึ่ง สอง ไม่มีอะไรยาก ขึ้นโครงได้ก็จบแล้วนะคะ เราก็จะรู้ถ้าเป็นโครงของทรง kitten ทรงแบบว่ามีหางก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง มีหางก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ทรง dolly eye การวางก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าการขึ้นโครงเนี่ยมันคล้ายๆกันนะคะ ก็คือเราจะขึ้นโครงคล้ายๆกันว่าจะวางตรงนี้วางตรงนี้วางตรงเนี้ย ให้มันเป็นระบบแล้วเราจะได้ทำงานง่ายนะคะ ในที่ทางของ dolly ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะทุกคน ส่วนใหญ่ถ้าเคยเรียนมาบ้างแล้วมันก็ มันก็ไม่มีเรื่องยากนะคะ อ่ะ เห็นไหมคะ ก็วางให้มันเต็ม ไม่มีเรื่องยากแล้วนะคะ วางให้มันเต็มแล้วก็จัดทิศทาง ใส่ให้มันเต็มนะคะ ทุกคน ทำของตัวเองให้สวยๆนะคะ ของฟอร์ดมันไม่สวยเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าฟอร์ดมองไม่เห็นนะคะ กล้องมันบังอยู่เนาะ เห็นไหม ตรงนั้นแห้งฉันก็ไปใส่ตรงนี้อะ ตรงนี้เสร็จแล้วฉันไปหางตาบ้างเห็นไหมคะ ไปหางตาบ้างซิฉันว่ามันยังโล่งๆอยู่ มันเป็นงานชิวๆเนาะเห็นไหม อ่ะเห็นไหมคะ คนไม่มีอะไรยากเลยนะเนี่ยตรงนี้ว่างฉันก็ใส่ตรงนี้ตรงนี้มันยังว่างอยู่ฉันก็ใส่ตรงนี้เนี่ย เนี่ย ใครว่างนะคะก็ซ้อมดูการสอนออนไลน์ของฟอร์ดก็ได้ฟอร์ดสอนออนไลน์ไว้เยอะเลยนะทุกคนมาดูนะคะใครที่เข้ามาใหม่เนาะกดที่ประกาศนะคะการคอร์สเรียนอะเราโอ้โหรันมาไม่รู้กี่อาทิตย์แล้วนะคะ มีการเรียนสอนเยอะมากเข้าไปดูได้เลยนะสอนไว้แล้วนะคะเผื่อใครติดปัญหาเรื่องไหนเนี่ยฟอร์ดสอนไว้แล้วแต่ว่าเรื่องที่ทุกคนควรดูนะคะควรเป็นเรื่องกาวอ่ะมีอันนึงที่สอนเรื่องกาวนะคะทุกคน ทุกคนไปดูได้เลยนะคะในเรื่องของกาวอันนี้ทุกคนต้องดูนะคะใครที่แบบต่อแล้วไม่ติดต่อแล้วไม่ทนอะไรเงี้ยที่เอามาสอนนี่เป็นแบบที่ใช้กับลูกค้าเลยนะคะ เนี่ย วางตรงนี้กับวางตรงนี้ เห็นไหมคะมันจะขึ้นมาเป็นโครงสวยเลยทุกคน พอมันขึ้นโครงมาแล้วนะคะเราก็จะวางง่ายตอนเราวางจริงๆนะคะเราจะเขียนแมปใช่ไหมพอเขียนแมปเนี่ยโครงมันก็จะสวยนะคะมันจะเป็นทรงให้เราเลยนะเราอยู่ที่ว่าเราจะทำยังไงให้มันไม่ติดกันแล้วก็ต่อขนตาให้มันเร็วแล้วเราก็ไม่เครียดอะเนาะ มั่นใจว่าตอนนี้ทุกคนกำลังตั้งใจ ทำบนหัวหุ่นของตัวเองอยู่นะคะเพราะอยากให้ทุกคนมองหาโอกาสในช่วงนี้นะคะว่าเราทำอะไรได้บ้างช่วงนี้นะคะใครแบบว่าไม่ได้รับลูกค้าหรืออะไรเงี้ยผมไม่อยากให้ทุกคนเครียดนะคะเพราะเครียดแล้วมันไม่มีตังค์นะคะทุกคนเราต้องพยายามทำให้จิตใจให้ผ่องใสเข้าไว้นะคะจิตใจผ่องใสก็จะมีเงินนะคะ ก็ ช่วงนี้เราจะได้มีเวลาคิดมากขึ้นว่าเราอยากทำอะไรหรือว่าอยากจะเพิ่มอยากจะเติมอะไรเงี้ยในเมื่อถ้าเราได้หยุดร้านเราได้ปิดร้านอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเป็นโอกาสที่ดีมากค่ะทุกคนถ้าใครมองเห็นโอกาสมานะอาจจะฝึกทำแฟนเพจอาจจะฝึกยิงแฟนเพจก็ได้นะคะทุกคนไปเรียนยิง ad ไปเรียนแต่งรูปไปหาแบบพวกความรู้นะคะว่าแบบว่าโอเคฉันจะทำยังไงดีหลังจากนี้นะคะ พวกยิง ad พวกแบบ อ่าแต่งรูปภาพพวกแบบฝึกแต่งรูปฝึกทำวิดีโอเอารูปรูปลูกค้าเก่าๆมาทำพอได้แบบเอาไปทำได้หลายอย่างเลยนะเตรียมแฟนเพจให้มันพร้อมสำหรับการรับลูกค้าเตรียมโปรโมชั่นแบบได้ฝึกทำหลายๆอย่างเงี้ยได้ไปเรียนไปอะไรเงี้ยที่เราอยากเรียนหรือว่าแบบไปลงคอร์สเรียนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหาช่องทางใหม่ๆในการทำมาหากินนะคะเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยช่วงนี้อาจจะเป็นโอกาสก็ได้นะจริงๆ ใครชอบต่อขนตาก็มาเรียนต่อขนตากับฟอร์ดได้นะคะมาเรียนได้นะคะทุกคนใครชอบก็ดีอยู่บ้านก็ได้ฝึกซ้อมฝึกพัฒนาฝีมือตัวเองนะคะ เห็นไหม ไม่มีอะไรยากเลยนะคะทุกคนเนี่ย ถ้ารู้ว่ามันต้องวางตรงไหน ไม่ไม่มีอะไรยากเลยไหม ช่วงนี้นะคะใครไม่มีรายได้อย่าเพิ่งเครียดนะคะถ้าเครียดมันจะไม่มีตังค์จริงๆนะคะทุกคนจิตตกปุ๊บอะมันจะไม่มีตังค์เข้ามาเลยอะทุกคนถ้ามันมีโอกาสอะไรเงี้ยเราพยายามไปนั่งคิดสักวันหนึ่งนะคะพยายามใช้สมองคิดกับมันนิดนึงว่าเราจะสามารถทำเงินจากช่วงโอกาสเนี้ยได้ยังไงบ้าง มันมีนะคะทุกคนช่วงเนี้ยเพื่อนของฟอร์ดก็ยังทำเงินได้นะคะมันอยู่ที่ว่าเรามองเห็นโอกาสในจังหวะตรงนี้ไหมอะฟอร์ดทำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะทุกคนทุกคนต้องทำให้สวยกว่านี้นะเพราะว่าฟอร์ดมองไม่เห็นจริงๆนะคะเนี่ยกล้องมันบังอะ เนี่ยอันไหนนะทุกคนเดี๋ยวดูวิธีการถอดนะคะสมมติว่าอันนี้ไม่สวยเลยนะคะเป็นทิศทางที่ฟอร์ดไม่ได้ต้องการนะคะให้เราคีบแบบนี้นะให้เอาด้านซ้ายคีบไว้อย่างนี้แล้วดึงขนตามาดึงขนตาลูกค้ามาอย่างนี้นะคะเห็นไหมแล้วมันก็จะมีขนตาลูกค้าอยู่ด้านล่างนะ ให้เราดึงดึงแบบสวนทาง ดึงเบาๆเนี่ย มันก็จะหลุดละ สมมติบนขนตาจริงนะคะ เป็นการสอนต่อขนตาที่วุ่นวายมากเลยนะคะวันนี้ <laughs> เข้าใจกันบ้างไหมคะทุกคนไม่มีอะไรยากเลยนะเนี่ยต่อให้เร็วต่อยังไงก็อย่างนี้แหละ ที่เราต่อช้าก็เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะวาง วางมันตรงไหนดีนะคะเห็นไหม ค่อยๆทำไปชิวๆมันเป็นแบบงานชิวๆนะคะ บางทีนั่งนั่งนั่งทำจนขี้เกียจนะต่อขนตาเนี่ยนั่งทำจนขี้เกียจก็ยังมีเลยเนี่ย เห็นไหมได้ไหมเห็นไหม ทุกคนครับพอทำมองไม่เห็นจริงๆนะแต่ตอนทำอ่ะให้วางแล้วนับหนึ่งสองสามสี่ วางแล้วนับหนึ่งสองสามอ่ะให้มันติดติดจริงๆก่อนนะ อันนี้มองไม่เห็นจริงๆทุกคนพยายามมาก ตอนต่อให้ลูกค้านะคะทำอย่างนี้ก็ได้นะตอนแยกขนตาเห็นไหม เอาครีมมาอย่างนี้ก็ได้นะเห็นไหมเนี่ย ใครต่อขนตาแล้วลูกค้ายังแสบตานะคะระวังเรื่อง ครีมเนี่ยตรงที่เราเอาไปจิ้มจิ้มเนี่ยเห็นไหมทุกคนแบบบางทีเราไปจิ้มแบบเนี้ยเอาไปวางไว้อย่างเงี้ยตอนเราตอนเราอ้าอย่างเงี้ยนะทุกคนบางคนอ่ะชอบเอาไปวางไว้อย่างเงี้ย หลายคนนะคะหลายคนนะใครนะที่ยังทำแบบนี้นะคะไม่ถูกนะคะเขาต้องบอกเลยนะ ทำแบบนี้ไม่ถูกนะคะเอาไปวางไว้เงี้ยเขาไปแทงเนื้อตรงเนี้ยแล้วมันก็เป็นการดันดันเนื้อตรงนี้ลงใช่ไหมพอดันเนื้อตรงนี้ลงตาลูกค้าจะเปิดนะคะไอกาวเลยเข้าไปที่ตาลูกค้าได้ตอนเราจับ tweezer ด้านซ้ายเนี่ยจับครีมแหวกเนี่ย ให้เราแค่เนี่ยแหวกไปแบบแหวกสูงๆอ่ะเนี่ยเห็นไหมแค่แหวกขนตาแต่พอไม่ได้แตะเลยนะถ้าแตะมันจะเป็นแบบนี้ใช่ป่ะ พอไม่ได้แตะนะ ดูดีๆนะ เห็นไหมฟอร์ไม่ได้แตะนะ ฟอร์เอาวางไว้บนๆเห็นไหมคะ tweezer นี่ฟอร์ยังรอดได้เลยเนี่ยเนี่ย เอาแค่วางไว้บนๆอย่างเงี้ยอ้าให้ขนตามันขึ้นเฉยๆไม่ต้องไม่ต้องแทงลงไปนะ งั้นลูกค้าจะแสบตานะทุกคน เนี่ยเห็นไหมเอามือวางตรงนี้นิดนึงนะคะ ถ้าสมมติมันต่อยากเนาะ วางแตะนับหนึ่งสองสามปล่อย อ่ะเห็นไหม เห็นไหมคะตรงนี้อ่า หลายคนต้องคิดโอ้ยนี่มันเร็วแล้วเหรอเนี่ย ครูนี่ต่อตั้งนานยังไม่เสร็จสักทีเลย ก็ถ้าเราฝึกฝนไปนะคะ ทุกคนฝึกฝนบ่อยๆนะคะ มันก็จะเร็วขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราไม่ฝึกฝนมันก็จะช้าฟอร์ดไม่ฟอร์ดไม่สอนให้ทุกคนต่อสามสิบนาทีแล้วเสร็จนะคะ ทุกคนมันมันไม่มันมันเป็นไปไม่ได้อะถ้าคุณอยากสอนให้ อยากให้งานของคุณมีคุณภาพ แล้วมันสามารถอัพราคาได้อะมันไม่สามารถอยู่ในใน rate ที่แบบว่าสามสิบนาทีแล้วเสร็จนะฟอร์ดต้องพูดตามตรงเลยนะคะ ทุกคน มันไม่เสร็จมันไม่เสร็จเด้อ ถ้า อยากทำสามสิบนาทีแบบรับจำนวนลูกค้าวันละสิบยี่สิบคนต่อวันท่านจะทำแค่สามสิบคนเงี้ยสามสิบนาทีต่อคนเงี้ยไม่ได้นะทุกคนทุกคนจะเสียลูกค้าทันทีนะคะฟอร์ดต้องพูดตรงนี้เลยนะว่าตัวจุดเนี้ยเป็นจุดที่จะทำให้คุณเสียลูกค้าเลยนะ มันจะเสียลูกค้าเพราะว่า เราไม่ยอมตั้งใจทำงานให้มันมาดีอ่ะผมเชื่อเลยว่าสามสิบนาทีคุณจะทำยังไงอ่ะแบบเนี้ยแค่นี้ก็ไปกี่นาทีแล้วอ่ะเนี่ยแค่ทำแค่นี้ก็สี่สิบนาทีแล้วนะคะเนี่ยรวมกับเมาส์มอยนะคะ <laughs> แค่ทำแค่เนี้ยมันก็แบบข้างนึงนะคะเพราะว่าถ้าบอดอยากให้นักเรียนพอทำได้นะตรงเนี้ยก็ประมาณชั่วโมงนึงเร็วที่สุดก็แบบสองข้างข้างละประมาณแบบข้างละสี่สิบนาทีกำลังโอเคนะคะมันจะตกประมาณชั่วโมงครึ่ง แบบนี้โอเคแต่ถ้ามันแบบ แบบว่า สิบห้านาทีข้างละสิบห้านาทีไม่ต้องหวังแบบพูดจริงๆเลยนะผมจะพูดจากใจนะไม่ต้องหวังว่าลูกค้าอยากจะกลับมาหาเราอ่ะเขาจะกลับมาแค่ครั้งนึงหรือว่ามาแบบสองครั้งแล้วเขาก็จะไม่มาละ ถ้าเขารู้ว่าแบบว่ามันไม่ดีจริงๆอ่ะเขาก็ไม่มาแล้วนะคะทุกคนคนคนเราก็เนาะเหมือนเราไปต่อขนตาเราก็อยากให้มันอยู่ทนนานๆอ่ะ ต่อแบบแป๊บๆไม่ติดนะ อยากอยากอยากรู้เหมือนกันว่าแบบเขาต่อยังไงให้มันได้เร็วเงี้ย เนี่ยพอขึ้นมาแล้วที่เหลือเราก็แค่ใส่ให้มันเต็มอะค่ะทุกคนมันไม่ได้มีเรื่อง ไม่ได้มีเรื่องยากแล้วส่วนใหญ่ที่ร้านนะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยคุมปริมาณคุณภาพไว้อะทุกคนขนตานะคะ ให้ใส่ให้มันเต็มนะคะใส่ให้มันเต็มมันก็จะสวยงาม ก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์นะคะทุกคนไม่มากก็น้อยเนาะวันนี้นะคะก็จะขอลาไปก่อนนะคะทุกคนหวังว่าสิ่งที่ฟอร์ดพูดในวันนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย